สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะมาแนะนำการลงสินค้านะครับผ่านโปรแกรม ebaylistpro นะครับ ผมจะแบ่งนะครับการลงสินค้านะครับออกเป็นทั้งหมด 5 part นะครับ 5 ส่วน โดยส่วนแรกนะครับ part ที่1เนี่ยก็คือจะเป็นการตั้งค่าบัญชี ebay นะครับให้พร้อมสำหรับการทำ dropship นะครับ2นะครับก็คือการตั้งค่าโปรแกรมนะครับ 3 การคัดเลือกสินค้า 4นะครับเริ่มต้นลงสินค้าด้วยโปรแกรมทำอย่างไรนะครับ แล้วก็ 5 การตรวจสอบสถานะในการลงสินค้านะครับว่าเป็นยังไง วิดีโอนี้เราจะเริ่มจาก part หนึ่งก่อนนะครับ ก็คือการตั้งค่าการลงสินค้าที่บัญชี ebay ก่อน อันดับแรกนะครับ เข้าไปที่เว็บ ebay นะครับ .com ก็คือบัญชีของเราล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ เอาเมาส์มาชี้ที่ my ebay นะครับ แล้วลงมาที่ summary ตรงนี้นะครับ พอคลิกเข้ามาเสร็จนะครับ คลิกไปที่เมนูตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า account นะครับ คลิกเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ เมนูด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า Site Preference อยู่นะครับ คลิกเข้าไปนะครับSite Preference ตรงนี้นะครับ จะเปิดโชว์ไว้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งนะครับ Site Preference ตรงนี้จะมีการย่อนะครับ เมื่อมันโหลดเสร็จตอนนี้หน้า ebay โหลดอยู่นะครับ เมื่อโหลดเสร็จนะครับ Site Preference เนี่ยจะมีการย่อแท็บลงมานะครับ เดี๋ยวเรารอครู่หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ Site Preference มีการย่อแท็บลงมานะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ ที่มุมขวาบนเขียนว่า Show All นะครับ คลิกปุ๊บเนี่ยแท็บก็จะกลับมาโชว์ทั้งหมดเหมือนเดิมนะครับ ให้เราเลือกค่านะครับ ในส่วนแรกก็คือ use the out of stock option นะครับ ให้ติ๊กถูกนะครับ ติ๊กถูกแล้วกด apply ตัวนี้นะครับ ก็คือมันจะเป็นกรณีที่ว่าเมื่อขายสินค้าได้แล้วนะครับ ใน ebay ก็จะขึ้นว่าเราโซไปกี่ชิ้นกี่ชิ้นนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้เลือก use the out of stock option ไว้นะครับ เมื่อขายได้นะครับ ebay จะ end สินค้าเราลงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเลือก yes นะครับ แล้วก็กด apply นะครับ หลังจากนั้นเลื่อนลงมาครับ ดูที่ตรงแถบ shipping preference ตรงนี้นะครับ ในเมนูย่อยว่า exclude shipping locations from your listing นะครับ ให้เรากดเลื่อนลงมาด้านขวามือนะครับ กด edit นะครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นการบล็อกประเทศนะครับ ว่าเราจะไม่ขายประเทศไหนบ้างนะครับ อย่างเช่นนะครับ domestic นะครับ ให้เราบล็อกนะครับว่าเราจะไม่ส่งสินค้าไปที่阿拉斯ก้าฮาวายนะครับ เพราะว่าในกรณีนี้เรามีการ dropship จาก Amazon นะครับ Amazon เนี่ยจะไม่ส่งไปที่รัฐที่มันห่างไกลนะครับ หรือรัฐที่มันส่งยากๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับให้ติ๊กให้หมดเลยนะครับ ก็คือ阿拉斯ก้าฮาวายแล้วก็พวก PO Box ต่างๆ รวมถึงนะครับแอฟริกานะครับ มันก็จะโชว์เมืองต่างๆนะครับ เราติ๊กแค่คำหน้าตัวนี้นะครับ ยุโรปนะครับบล็อกให้หมด นะครับ ทุกประเทศนะครับ รวมถึง PO Box ตัวนี้ด้วยนะครับ คือติ๊กทุกช่องนะครับ คราวนี้นะครับในส่วนล่างตรงนี้นะครับ คำว่า apply to all current listing นะครับ ถ้าเราติ๊กตรงนี้แล้วเรากด apply ตรงนี้นะครับ ก็คือว่า ebay จะนำการตั้งค่าใหม่ตรงนี้ของเราไปใช้กับสินค้าที่ลงไว้อยู่แล้วก่อนหน้านี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ติ๊กตรงนี้นะครับ โปรแกรมจะนำค่าที่เราตั้งค่าตรงนี้ไว้ใช้กับสินค้าที่ลงหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นกรณีท่านใดที่ลงสินค้าไทยไว้นะครับ หรือสินค้าที่drop จาก AliExpress Banggood ไว้ ที่ต้องการขายแบบ worldwide ขายทั่วโลกนะครับ ก็ไม่ต้องติ๊กตรงนี้นะครับ มันจะได้ไม่เอาการบล็อกค่าเมืองต่างๆเนี่ยไปใช้กับสินค้าที่ลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เราจะไม่ต้องติ๊กตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่อยากนะครับ ให้มันไปบล็อกเมืองกับสินค้าที่ลงก่อนหน้านี้ไว้นะครับ เวลาลงสินค้าใหม่นะครับ ebay นะครับ ก็จะมีการนำค่าบล็อกต่างๆ บล็อกเมืองต่างๆ เหล่านี้มีผลสำหรับสินค้าที่ลงใหม่เท่านั้นนะครับ กรณีที่เราลงสินค้า drop จากไทยใหม่นะครับ แล้วเราไม่อยากให้มันบล็อกเมืองต่างๆ เหล่านี้นะครับ เราก็แค่ตอนลงสินค้าไทยครับ เราลงด้วยมืออยู่แล้วใช่ไหมครับ เราตอนลงสินค้าเนี่ยมันจะมีเมนูที่ชื่อว่า exclusion นะครับ เราสามารถคลิกตรงนั้นนะครับ แล้วก็ติ๊กเมืองต่างๆ ออกได้เช่นกันนะครับ การตั้งค่าตรงนี้เป็นการตั้งค่าเป็นค่า default ของบัญชีนะครับ โอเคครับ เมื่อเราตั้งค่าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วกด apply นะครับ พอกด apply เสร็จนะครับ ก็จะเป็นการ save นะครับการ exclusion แล้วก็การ save นะครับ use the out of stock option เรียบร้อยแล้วนะครับ การตั้งค่าใน ebay นะครับ มีทั้งหมด 2 ส่วนนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาตามต่อที่part 2เลย สวัสดีครับ